ดีครับผม วันนี้พามาชมไม้ฮอกกานีนะครับผมอยู่ทางนี้มีประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับผมก็ปลูกพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากันครับผม ตรงนี้ที่มองเห็นเป็นขุยๆเนี่ยจะน่าจะเป็นหนูเขาขุดอยู่แล้วก็มีน้องหมามาขุดเล่นตามนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็พามาดูมาชมนะครับพี่น้องต้นไม้ที่เราปลูกรอบสวนผมนี่จะเต็มไปด้วยทุ่งนาญาติๆครับผม ซึ่งผมก็อยู่ตรงกลางเลย เลยปลูกป่าเลยจะมองเห็นเด่นชัดมากเลยครับผมผมน่าน่าจะมองเห็นจากดาวเทียมแล้วนะครับผม ทีนี้ผมไม่เคยมีโดรนไงก็เลยไม่ได้ถ่ายขึ้นข้างบนเนาะขายแต่แนวราบ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสักต้น ไม้ฮอกกานีแล้วก็ต้นพยุงนะครับตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับเป็นต้นพยุงนะครับผมนะแล้วก็เป็นต้นว่า แล้วก็มีต้น ตรงนี้จะเป็นต้นกันเกราครับผม เริ่มครึ้มแล้วนะครับอาจจะมีฝนตกอีกนะครับผมแต่เมื่อวานฝนไม่ตกนะครับ จะตกกลางคืนนิดหนึ่งนะเมื่อคืนนะครับไม่เยอะนะครับผมแต่ตอนนี้น้ำก็ไม่แห้งแล้วครับตามคันนาตามทุ่งนานะครับผมนี่คือต้นกันเกราครับพี่น้อง ต้นกันเกราเป็นไม้พื้นบ้านแถวจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับผม เป็นไม้เนื้อแข็งสวยงาม อันนี้ก็ต้นสักนะครับ ปลูกนะครับไม่ได้ขึ้นเอง ส่วนต้นสะเดาเนี่ยเขาขึ้นเองครับผม วันนี้ก็เลยพามาชม ป่าฝั่งนี้นะผมไม่ได้มาเดินมาดูเห็ดนะเนี่ยผมเดินมาดูป่าแต่ถ้าเจอเห็ดก็โอเคเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นต้น เดิมตรายภาษาเขมรเรียกเดิมตรายแต่แต่ภาษาไทยไม่รู้เรียกต้นอะไรนะครับผมต้นนี้ก็จะมีอายุยืนเป็นร้อยร้อยปีเป็นพันปีเช่นกันครับผมก็ให้เขาเจริญเติบโตไปนะครับผมก็ผมปลูกเช่นกันครับผมผมผมเอามาปลูกตรงนี้นะครับจากเมล็ดข้าวลอยมาแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ผมเอามาปลูกตรงนี้ครับผมมีทั้งหมดสาม สามต้นนะครับในบริเวณสวนผมเนี่ย เริ่มสูงท่วมหัวแล้วนะครับต้นนี้นะครับผมเขาก็เจริญเติบโตเร็วเช่นกัน เป็นต้นไม้ที่มีเยื่อยางนะครับผมยางเขานี่ติดไฟได้ เป็นยางเขานะครับคนโบราณเขาก็ ใช้ ยางต้นตรายนี่แหละเดิมตรายหรือว่าต้นตะแบงอะไรนี่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเขาเจาะเอาต้นใหญ่ๆ สามสี่ คนโอบแล้วเขาก็เอาไฟเผาก็จะมีน้ำมันยางออกมาเขาจะตักน้ำมันยางมาใช้เป็นเชื้อเพลิงครับผมนั่นคือภูมิปัญญาของคนในยุคโบราณนะครับผมเกิดทันครับผมเพราะผมเกิดมาในปียุคหกสิบครับ วันนี้ก็มาชมป่าที่ตัวเองสร้างมากับมือนะครับผมนั่นไงต้นที่ตานอนอยู่ตรงนั้นอ่ะเป็นกอกอไม้ที่นอนอยู่นั่นก็คือเดิมตรายเมื่อสมัยก่อนต้นนี้ผมจำได้ว่าปู่ผมเป็นคนตัด และต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ ผมมานั่งดูปู่ตัดเมื่อตอนผมอายุ สิบกว่าขวบนะครับผมก็ตอก็ยังอยู่เลย ก็ ประมาณนี้นะครับผมมาเดินชม ต้นสักซึ่งปลูก มาไม่กี่ปีนะครับก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วดูเมฆฝนก็ทำท่าจะมานะครับพี่น้องเมฆฝนก็ทำท่าจะมานะครับผมก็ลมพัดเย็นสบายเนาะ ช่วงนี้นะครับก็เลยเดินมาถ่ายคลิปฝั่งตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินไปฝั่งตรงนู้นนะครับ ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้อที่ห้าไร่ครึ่งครับผมเนื้อที่ห้าไร่ครึ่ง ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้กับบรรยากาศสวยๆงามๆของ สวนป่า ที่สร้างมา จากมือเราเองนะครับผมก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอ จบแค่เพียง สามนาทีก็พอนะหรือจะเอาสี่นาทีเอาสามนาทีนี่แหละครับผมมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีมีความสุขครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผมเปิดโหมดมืออาชีพนั้นต้องขยันอย่างสม่ำเสมอพบเจอความสำเร็จแน่นอนครับผมความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับพี่น้องต้องเกิดขึ้นจากการกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอโชคดีมีความสุขทุกคน